An enemy has been defeated. You have defeated an
กลางของเราถูกโจมตี พร้อมแล้ว
Enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
Ultimate.
โอเคครับแค่ดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับได้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ดอยก็จะมาแนะนำ Maloch เซตแข่งกันนะครับว่ามันเล่นกันยังไงและ Maloch ทำไมถึงเป็นตัวที่มี win rate สูงมากๆนะในงานแข่งนะครับดอยก็จะมาแนะนำให้ฟังกันคร่าวๆนะสำหรับ Maloch ใน patch นี้นะครับว่ามันเล่นกันยังไงเนาะนะครับก็สำหรับ Maloch ใน patch นี้นะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงจากการออกดาบแดงออกดาบวีตัวโหดมากครับพี่โอ้ปาดโคตรแรงปาดทีละ2-3 พันต้องบอกว่าจุดเด่นใน patch นี้มันไม่ใช่ damage นะครับจุดเด่นใน patch นี้ของ Maloch คือการรีเลือดนะครับเป็นตัวที่ตอนนี้รีเลือดได้อันตรายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการปาดที่รีเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ ulti ที่รีเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้ตัวของ Maloch ตอนนี้ถือเป็นตัวที่หนังเหนียวมากๆนะครับเซตที่ดอยจะแนะนำในการออกวันนี้ก็จะเป็นพวกเกราะโอดินวิลนะครับไกอานะครับ2ชิ้นแค่นี้นะครับอึดแล้วนะครับดาบวีคเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งได้ถ้าเกิดไม่ได้เล่น roam ถ้าเล่น roam เนี่ยก็แนะนำให้ออกของแท้งล้วนๆไปเลยนะครับแบบหนาๆไปเลยนะมันจะอึดมากๆนะครับถามว่าออกของหนาๆไปเลย damage มันแรงไหมก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับ damage Maloch มัน base damage มันเยอะอยู่แล้วนะเวลาปาดก็ได้ damage ประมาณแบบ 2,000 อะไรเงี้ย1,100อะไรเงี้ย1,500 1,600อะไรเงี้ยมันคือ damage มันยังถือว่าใช้งานได้อยู่แล้ว สิ่งที่อยากให้โฟกัสคือความอึดนะครับของ Maloch ใน patch นี้เนาะความอึดเนี่ยจะทำให้ตัวของมันเนี่ยยืนง่ายนะครับเปิด fight ก็ได้หนี fight ได้สวนได้บางทีเนี่ยโดนอีกฝั่งเปิดจนเกือบตายเนี่ยโดด ulti ช็อคเข้าไปเนี่ยเลือดฟื้นมาเกือบแบบเต็มหลอดเลยก็ว่าได้นะครับบวกกับถ้าเราใช้พลังแฝงนี้นะพวก Devil Awakening นะครับDevourer นะ Bone Cutter นะ Tower Blessing แล้วก็ Regrowth เนี่ยบอกเลยว่าเซตนี้ในเวลาโดนเปิดเนี่ยจังหวะสวนเนี่ยเคาน์เตอร์อีกฝั่งงงไปเลยนะครับเวลารีเลือดนะอธิบายกับว่า ulti มันดียังไงนะครับบางคนอาจจะไม่ได้อ่าน patch ulti Maloch นะครับนอกจากกระโดดแล้วจะปาดเหมือนท่าหนึ่งนะเนี่ย ในเวลาเราอยู่ในวงเนี่ยเราได้เกราะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทั้งสองค่านะเกราะเพิ่มมาอย่างละ300รวมถึงใครก็ตามนะที่เดินเข้าหรือออกวงนะครับไม่ว่า Maloch จะอยู่ในวงหรือเปล่านะครับก็จะได้เลือด 5% นะครับคนที่เดินเข้าออกวงเนาะมี slow 50% แล้วก็รีเลือด 5% ให้ Maloch ทั้งจังหวะเข้าและออกนะครับเพราะงั้นถ้าศัตรูนับอยู่ในวงในตอนแรกนะครับเดินออกก็ได้ 5% เดินเข้าก็ได้อีก 5% นะครับคืออีกฝั่งที่เดินเข้ามาหาเราเนี่ยก็คือรีเลือดให้เรา 10% เลยก็ว่าได้เพราะงั้นบอกเลยว่ารีเลือดตึงๆนะครับยังไม่รวมว่าเราโดดมาแล้วเราปาดด้วยเนี่ยได้เลือดอีกตัวละ 5% เวลาปาดโดนถ้ามี stack นะครับถ้าไม่มี stack ก็ปาดอีกรอบมึงก็ได้ stack แล้วอะไรก็รีเลือดไปตัวละ 5% ของ max เลือดนะเป็น 5% ของ max เลือดเพราะงั้นเยอะมากๆนะยิ่งเราอึดเลือดเยอะจังหวะที่เราโดดมาเนี่ยหรือจังหวะที่เราปาดเนี่ยก็จะได้เลือดคืนเยอะมากๆนะครับอีกข้อหนึ่งที่ห้ามลืมพูดเลยก็คือท่า2ของ Maloch เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูดแล้วไม่ได้ stack นะครับแต่โล่ของมันเนี่ยทำให้เรา รีเลือดเวลายืนเลนได้ค่อนข้างง่ายนะเป็น roam นึกอะไรไม่ออกก็ดูด creep ก็ได้เรื่อยคือมาแบบ400-500 400-500แป๊บแป๊บเลือดก็เต็มหลอดมันทำให้เราแบบ fight ได้บ่อยมากขึ้นนะครับอ่ะหลักๆคร่าวๆในการ team fight ก็ประมาณนี้นะครับก็คือเน้นเข้าไปโดดค้ำ fight ให้เพื่อนนะครับแล้วก็รับ damage ต่างๆเนาะบอกเลยว่า damage แค่นี้ก็ฆ่าตายมาหลายตัวนะครับอ่ะโอเคไปรับชมกันเลยดีกว่าสำหรับแนวทางการเล่นนะครับ Maloch ใน patch นี้กันนะครับไปรับชมกันเลย CLV ไม่มีตันนะครับเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนนะ <laughs> แล้วก็ CV แต้มยิ่งเยอะก็ยิ่งไม่ตันนะครับมันต้องเล่นแต้มเยอะๆด้วย สวัสดีนิวนะ สวัสดีครับ
Birthday but with me เกิดแต่กับ
CV ไม่ได้ห้ามแพ้ครับเล่นได้แพ้ก็ได้ครับ แต่ MVP จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นครับ โอเมนเหรอโอเมนฆ่าโบไม่ได้นะถ้าถามดอยเรียกว่าเสียเปรียบนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้าดอยเรียกว่า ถ้าเกิดแบบ ฆ่าโบไม่ได้โดนโบกดเนี่ยเรียกว่าโดนกดนะเพราะงั้นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
You have been defeated.
หมายถึงเมทิโล ก็ใช่ครับเมทิโลแหละครับดอยไม่ถึงเม็ดอื่นนะเมทิโลแหละ
ถอย
จะเอาผมจริง
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
ช็อกอย่างสวยบอกเลย ช็อกกลางดง
Birthday but with me
เพต้าส้มล่ะครับ ยังเล่น golden หมายถึง golden spatula เหรอ ไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้ติดมอนฮัน
กำลังไป
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกการตาย
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ultimate! An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า เข้ามาเลย
An enemy has been defeated.
ไม่ทันว่ะ เพื่อน
An ally has been defeated.
พยายามอยากจะเข้าป้อมให้ก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดียวนี้
ระวังพุ่มไม้
<laughs> คู่ระยะกันไปเรื่อย
ตายซะ
An enemy has been defeated. Onslaught.
ป้องกัน
Your team has destroyed a tower.
มาหรอก
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
โอดินวิวนับทับ stack creep เป็น creep ป่าขอแค่เป็น damage นับหมดครับ creep ป้อมมาหมดครับ มันค่อนข้างใช้งานง่ายนะถ้าเกิดโดนตีอยู่เรื่อยๆ
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่
An enemy has been defeated.
ตายไปซะ
Ultimate.
<laughs> พริกไข่เลยเหรอพี่หนุ่ม <laughs> มั่นใจขนาดเลย
Defeated an enemy. Shut down. Onslaught.
งง ชื่ออีกอย่างหนึ่งเว้ยคือชื่อดอยล่อตีนดีมากเลย
Team has destroyed
ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนดอยหรือเปล่าแต่เวลาดอยเล่นแท้งอ่ะแม่งเล่นโคตรง่ายเลยที่แบบเหมือนแบบมี skill แบบ
ความเจ็บ
taunt ติดตัวตลอดเวลาเลยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบทำอะไรอ่ะ มันค่อนข้างง่ายนะแบบเนี่ยได้หมดเลย skill เข้าหัวเราอย่างง่ายดาย
ถอย
เทนคือคิดดูดิมันกูออก full tank อะเทนก็จะไถกูให้ได้กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่า จะเอาผมไปทำอะไร คือผมก็ไม่ได้แบกอะไรขนาดนั้นคือ
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ ระวังพุ่มไม้ด้วยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี พร้อมแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สำหรับความล้มเหลว
โจมตี
อารมณ์ผ้าแดงล่อกระทิงรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ เหมือนเราเป็นผ้าแดง คือเล่นยังไงก็ได้ damage อะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Double kill.
จับกันหน้าป้อมเขาเลยวะ
Shut down.
ออกจะอุดอาบไปหน่อย โอ้ย ได้ปะเนี่ย บีบให้ ทักษะการบีบ101ว่ะผมต้องสอนนะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate.
รวมตัว
แอคโก้ติด 1,000 เลย
Has destroyed a tower.
ดูดินะ ผมล่อง่ายมากเลยว่าแบบเอนโซยฝั่งมันแบบ มันหมกมุ่นอ่ะมันไม่สามารถไปจากผมได้อ่ะ คุณเห็นนะ นี่แหละความสามารถของผมมันเป็น passive ติดชื่ออ่ะดูดิเห็นนะมันจะมีสักกี่คน ผมอาจจะเป็นคนหน้าหมันไส้ก็ได้ผมว่า แต่หน้ารู้คือของง่ายแพงได้ละ นั่นน่ะสิ อีกจักรวาลทำได้ปะจำไม่ได้แล้วลืม เหมือนจะทำได้ปะอีกจักรวาลมันเลยเล่นง่ายกว่านี้ปะ แต่การที่มันข้ามกำแพงได้นี่พอปะไม่รู้อะ ก็ยังรู้สึกว่าเล่นยากอยู่ดี
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
พี่ผมค้ำเองผมค้ำเองพี่ผมค้ำเอง
Onslaught. An enemy has been defeated. Double kill.
No
Hear the forest. Double kill.
ผมรอพี่ๆมารับผมในบ้านอยู่นะครับ
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
Victory!
เห็นปะเล่น roam แล้วแม่ง auto win ว่ะดอว่า step การล้อหลอกมันเป็นเรื่องที่จำเป็นของ roam ว่ะ roam ที่ล้อหลอกเก่งเหมือนแบบเอ๊รับ skill เอ๊อะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆมันได้พื้นที่ง่ายกว่าปะแต่มันก็เป็นทักษะที่บางคนอาจจะไม่ได้สอนกันเท่าไหร่ว่ามึงต้องปาดทีนึงนะวิ่งออกนะอะไรเงี้ยน่า damage 28 แล้ว damage เสียดนะครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่น Maloch ใน patch นี้ตามเซตนักแข่งนะก็บอกเลยว่าเซตอึดเนี่ยของ Maloch เนี่ยเฉิดฉายมากๆนะใครที่เล่นดาบแดงดาบวีอยู่เดาว่ามันก็ยังได้นะดาบแดงอ่ะสำหรับ Maloch แต่ว่าดอยมองว่าแบบตอนนี้ถ้าเกิดเราเซตให้มันอึดอ่ะมันจะอันตรายมากกว่านะครับยิ่งแบบเวลามันค้ำ teamfight เนี่ยบอกเลยว่าตัวที่แบบไม่มีแบบตัวละลายแท้งกับพวกไม่มีฟอร์เรนไม่มีลอเรียไม่มีไฮยาเตะอะไรเงี้ยบอกเลยว่าโดนไอ้ตัวเนี้ยค้ำยับแน่นอนนะเพราะมันทั้งปาดก็ damage กลางๆแถมมันอึดแบบอึดมากๆด้วยเหมือนมี passive ฉีตลอดเวลานะครับแล้วก็รีเลือดรัวๆนะใครที่แบบสู้กับมันในวงเนี่ยแทบจะฆ่ามันไม่ได้ต้องเป็นตัวละลายแทงเท่านั้นนะดอยมองว่ามันเป็นตัวที่อันตรายมากใน patch นี้นะแถมจังหวะเปิด teamfight ด้วยช็อคเนี่ยก็ซื้อโซนได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นโซนหน้าบ้านโซน god โซนอะไรก็ตามนะโอกาสชนะ fight สูงมากถ้าเราช็อคเข้าไปสวยๆนะก็บอกเลยเป็นตัวหนึ่งที่โหดมากๆสำหรับ patch นี้นะสำหรับ Maloch tank นะครับลองไปเล่นกันดูนะครับกันเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน